เทิดไท้องค์ราชัน ภูบาล จงสุขเกษมสำราญผ่องแผ้ว พระเกียรติเกิกกังวานไกลยิ่ง พระสถิตคลองฉัตรแก้วกว่าร้อยพรรษา ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัทแสงสยามซัพพลายและสำนักข่าวตราดทีวี
การดื่มสุราทำให้ผู้ดื่มทำทุกสิ่งอย่างไว ความสามารถในการคลองสติหายไป อย่างไว ตัดสินใจอย่างไว
น้อง เดิมขวดนะ
กลายเป็นคนกล้าได้กล้าเสีย
น้องพี่ชอบล่ำๆไม่ชอบหล่อๆอย่างพี่อะจ๊ะ
อย่างไว เงินในกระเป๋าก็หายไป อย่างไว เวลาหายไปอย่างไว เย้ย ต้องรีบกลับบ้าน อย่างไว สตาร์ทรถ อย่างไว เหยียบคันเร่ง อย่างไว แล้วก็ถึง อย่าง ช้าอยู่อย่างเดียว รู้สึกตัวช้าไป ดื่มก็อย่าขับ เลิกเหล้า อย่างไว
ดูแลตัวเองทุกวันและวางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆจะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
รถบรรทุกดินหกล้อออกจากซอยตัดหน้ารถเพื่อเลี้ยวกลับ เก๋งชนพังยับบาดเจ็บสองราย นายอำเภอบ่อไร่ชาวบ้านแก้ไขปัญหาช้างทำลายสวน แนะให้ตัดห่วงโซ่อาหารทิ้ง ฝ่ายปกครองร่วมทหารพรานนำกำลังออกตัดต้นมะพร้าวและต้นกล้วยตามสวน ชาวบ้านร้องวัดถมดินลุกล้ำคลองสาธารณะส่งผลกระทบน้ำท่วมกำแพงบ้านพัง ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอทคอม รถบรรทุกดินหกล้อออกจากซอยตัดหน้ารถเพื่อเลี้ยวกลับ เก๋งชนพังยับบาดเจ็บสองราย เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บริเวณหน้าโรงเรียนตราดสรรเสริญวิทยาคม ถนนสายบ้านท่าเรือจ้าง ร้อยตำรวจโทปฏิพาน ก้าเกียรติกวิน ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์ชนกับรถบรรทุก ดินมีผู้ได้รับบาดเจ็บติดภายในสองราย หลังรับแจ้งจึงประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดและรถกู้ชีพโรงพยาบาลตราดให้เดินทางมารับผู้บาดเจ็บ ในที่เกิดเหตุบริเวณฟุตบาทหน้าโรงเรียน พบรถยนต์ ฮอนด้าแจ๊สหมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่าหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งจันทบุรี สภาพรถด้านหน้าและฝั่งซ้ายเสียหายพังยับเยิน ภายในรถพบผู้บาดเจ็บสองราย รายแรกคนขับเป็นหญิง บาดเจ็บตามร่างกายเล็กน้อย อีกรายบาดเจ็บสาหัส เจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลตราด จึงได้ปฐมพยาบาลภายในก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาลตราด ส่วนรถยนต์บรรทุกดิน หก ล้อหมายเลขทะเบียน แปดศูนย์ หกสามสี่สี่ ตราด จอดอยู่บริเวณจุดเลี้ยวรถหน้าโรงเรียน ด้านข้างเป็นรอยถูกชนเสียหายเล็กน้อย ทราบชื่อต่อมาคือนายจำปากองวงอายุ สี่สิบห้า ปี สำหรับอุบัติเหตุในครั้งนี้เบื้องต้นคาดว่ารถบรรทุกดินได้ขับออกมาจากซอยข้างสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองตราดจึงได้เปลี่ยนเลนเพื่อเลี้ยวกลับ แต่ไม่ทันระวัง รถเก๋งที่ขับมาทางตรงทำให้รถเก๋งชนด้านข้างอย่างแรง ก่อนรถหมุนข้ามไปอีกเลนจนทำให้ผู้โดยสารที่อยู่ในรถบาดเจ็บทั้งหมด นายอำเภอบ่อไร่ร่วมกับส่วนราชการประชุมชาวบ้านแก้ไขปัญหาช้างป่าทำลายพืชสวนการเกษตร แนะให้ประชาชนตัดห่วงโซ่อาหาร ช้าง มะพร้าว กล้วยให้ตัดทิ้ง ที่ศาลาห้า ตำบลหนองบอน อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด นายพานุวัฒน์ พุทธเกศร นายอำเภอบ่อไร่ เป็นประธานในการประชุมแก้ไขปัญหาช้างป่าเข้าทำลายพืชผลทางการเกษตร ที่มีนายอดิศักดิ์ พิทยกุล หัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้ว นายนันทภพ ฉัตรพาน พนักงานพิทักษ์ป่าตรสามบ้านมะนาว นายพิสิทธิ์กันทิโกวิท เกษตรอำเภอบ่อไร่ ประชาชนตำบลหนองบอนร่วมประชุม การประชุมในครั้งนี้เนื่องจากชาวบ้านตำบลหนองบอนได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาช้างป่าเข้ากัดกินพืชไร่และทำลายข้าวของ จนได้รับความเสียหาย ประกอบกับในช่วงนี้เป็นช่วงที่ผลไม้เริ่มติดดอก ทำให้สร้างความกังวลให้กับชาวบ้านที่มีอาชีพทำสวนผลไม้ว่าจะได้รับความเดือดร้อน นายพานุวัฒน์ได้กล่าวกับชาวบ้านว่า เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหา แนะนำให้ชาวบ้านตัดห่วงโซ่อาหารของช้างทิ้ง ได้แก่ต้นมะพร้าวกล้วย เพื่อป้องกันไม่ให้ช้างเข้ามาในสวนอีก พร้อมกันนี้จะให้มีการเฝ้าระวังสวนของตนเอง หากพบว่าช้างเข้ามา ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้าช่วยเหลือทันที
เดียว
โอ้ตัวเดียวตัวใหญ่
อืมตัวเดียว เขาเขาก็ว่า เขาก็ไม่ทันเขาเขาไม่ได้เข้ามามาดูใกล้ๆหรอกนะเออเขาบอกเห็นแต่ว่าเขาก็ไม่กล้าเข้ามาดูใกล้ๆ
อืม อืม
เออยืนอยู่ตัวเดียว
โอ้
เออยืนอยู่ตัวเดียวเขาบอก
แล้วมีชุดอนุรักษ์อะไรเขาลงไหม
มีเลยมาอนุรักษ์กันนะ
โอ้
เออมา
ประมาณทุกคืนไหมครับ
หยุดไปหยุดคืนหรือสองคืน
อืม
เมื่อคืนนี้เขาก็มากันนี่คืนนี้มากันเต็มเลย
โอ้ โอ้กลางวันนี้ก็มาอีกเหรอ
กลางวันน่าจะไม่มา แต่เมื่อคืนนี้เขามากันโอ้สามสี่ทหารพราน
อืม
เอออนุรักษ์ป่าไม้
อืมครับ
อืม
ฝ่ายปกครองร่วมกับทหารพรานนำกำลังออกตัดต้นมะพร้าวและต้นกล้วยตามสวน หลังนายอำเภอบ่อไร่แนะนำให้ตัดแก้ไขปัญหาช้างป่า เมื่อช่วงเช้าวันนี้นายสมชายทองชูศรีผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าหัวหน้าชุดทหารพรานร้อยห้าหนึ่งสี่ชุดตำบลหนองบอนหน่วยพิทักษ์ป่าไม้ที่ตรสามบ้านมะนาวร่วมกับชาวบ้านออกช่วยกันตัดต้นมะพร้าวต้นกล้วยตามสวนของชาวบ้านตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดซึ่งการเข้าไปตัดต้นมะพร้าวและต้นกล้วยในสวนชาวบ้านครั้งนี้สืบเนื่องมาจากการประชุมของนายอำเภอบ่อไร่และชาวบ้านตำบลหนองบอนที่ได้มีการประชุมร่วมกันเพื่อแก้ไขปัญหาช้างป่าเข้ามากัดกินพืชผลทางการเกษตรในส่วนของชาวบ้านทำให้ได้รับความเดือดร้อนโดยในที่ประชุมอำเภอบ่อไร่ได้แนะนำให้ชาวบ้านตัดต้นมะพร้าวต้นกล้วยซึ่งเป็นพืชที่ช้างชอบกินออกจากพื้นที่เพื่อป้องกันไม่ให้ช้างป่าเข้ามารบกวนโดยในวันนี้เจ้าหน้าที่จึงได้ออกดำเนินการโดยที่ได้เข้าพูดคุยกับชาวบ้านที่มีการปลูกต้นมะพร้าวและต้นกล้วยว่ายินดีหรือไม่ที่จะให้ตัดหากยินยอมเจ้าหน้าที่จะช่วยกันตัดอย่างไรก็ตามในหมู่บ้านก็จะได้มีการจัดเวรเฝ้าระวังด้วย
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
ชาวบ้านร้องวัดถมดินลุกล้ำคลองสาธารณะส่งผลกระทบน้ำท่วมกำแพงบ้านพังหลังเจรจาหลายรอบแล้วไม่ยอมแก้ไขปัญหาที่บริเวณลำธารสาธารณะติดกับวัดคลองใหญ่ตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดเจ้าหน้าที่ประกอบด้วยตัวแทนจากที่ดินจังหวัดปลัดอำเภอคลองใหญ่เทศบาลตำบลคลองใหญ่กำนันตำบลคลองใหญ่และกรรมการวัดคลองใหญ่ ร่วมกันตรวจสอบหาหลัก หมุดแสดงพื้นที่สาธารณะโดยการออกสำรวจครั้งนี้เนื่องมาจากนางสาว วิตรี บาทจิต ได้ร้องเรียนไปยังศูนย์ดำรงธรรม กรณีที่วัดคลองใหญ่ ถมดินลุกล้ำ ลำธารสาธารณะ ทำให้เกิดน้ำท่วมเมื่อฝนตกหนัก กำแพงบ้านพังเสียหาย โดยการร้องเรียนเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นสมัยอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดตราด นางสาวเบญจวรรณอ่านเปลือกดำรงตำแหน่งอยู่ รวมทั้งร้องไปยังศาลปกครองด้วย ซึ่งหลังจากร้องเรียนทางวัดคลองใหญ่ได้ทำหนังสือแจ้งให้ศูนย์ดำรงธรรมทราบว่าเจ้าหน้าที่ที่ดินจังหวัดตราดจะส่งเจ้าหน้าที่เข้าทำรังวัดที่ดินบริเวณดังกล่าวปรากฏว่าการทำรังวัดครั้งนี้ไม่สำเร็จเนื่องจากหาหลักหมุดไม่เจอ นางสาวกมลวรรณ กล่าวว่าได้ร้องเรียนเรื่องไปเนื่องจากการถมดินทำให้ลำธารน้ำสาธารณะ ทำให้ลำคลองตื้นเขินน้ำไหลไม่สะดวกส่งผลกระทบต่อประชาชนที่อยู่บริเวณดังกล่าวเมื่อเกิดฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้น้ำท่วมซึ่งความเดือดร้อนในครั้งนี้เกิดขึ้นมานานแล้วจนขณะนี้กำแพงบ้านเริ่มได้รับความเสียหายซึ่งตนเองได้เข้ามาร้องทุกข์กับกำนันก่อนและได้มีการเจรจากับทางวัดแต่ไม่มีความคืบหน้าใดๆ จังหวัดตราดเชิญชมการแสดงละครเวทีสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเสด็จตราดกู้ชาติไทย พร้อมร่วมเปิดงานปีใหม่กาชาดจังหวัดตราดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายประธานสุรกิจบวรรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยหลังประกอบพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชว่าตามที่จังหวัดตราดร่วมกับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดตราดกำหนดจัดงานปีใหม่กาชาดจังหวัดตราดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระหว่างวันที่ สิบแปด ธันวาคม ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดตราดเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดร่วมสังสรรค์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่และจัดหารายได้สมทบเข้ากองทุนเหล่ากาชาดจังหวัดตราดเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้และผู้ประสบภัยต่างๆในพื้นที่จังหวัดตราดโดยงานดังกล่าวนอกจากมีการออกร้านกาชาด การออกร้านจำหน่ายสินค้าชุมชนตลอดจนการแสดงต่างๆแล้วในปีนี้ยังมีการแสดงละครเวทีชุด สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเสด็จตราดกู้ชาติไทยในเวลา สิบเก้านาฬิกาที่บริเวณเวทีกลางด้วย เพื่อเป็นการร่วมรำลึกถึง คุณูปการ ในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านประกอบกับจังหวัดตราดเป็นพื้นที่หนึ่งที่พระองค์ท่านทรงยกทัพมารวบรวมไพร่พลก่อนที่จะเข้าตีเมืองจันทบุรีและรวบรวมเข้ากอบกู้อิสรภาพคืนมาจากพม่าหลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองสำหรับการแสดงชุดนี้นักแสดงส่วนใหญ่เป็นเยาวชนในสถานศึกษาของจังหวัดตราดซึ่งจังหวัดตราดขอเชิญชวนประชาชนร่วมชมละครเวทีดังกล่าวพร้อมร่วมพิธีเปิดงานปีใหม่กาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้วย